สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นกิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่นะครับ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี มีพี่น้องหลายท่านสงสัยว่าทำไมกิ่งตอนผักหวานป่าเวลาเราตัดจากตุ้มตอนแล้ว เราจะต้องตัดสั้นทำไมเราจะต้องตัดสั้นก่อนปลูกนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยให้พี่น้องได้ทราบกันนะครับ เห็นไหมฮะรากเขาสวยงามมากเลย เป็นกิ่งตอนผักหวานป่านะครับ พันยอดสีทองใบใหญ่ เราจะต้องทำการตัดสั้นให้เหลือประมาณ 30 ถึง 40 เซนติเมตรนะครับ ก่อนปลูก ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเราไม่ตัดสั้นนั้นลำต้นเขาก็จะยังคงมีใบมีกิ่งก้านนะครับ นี่ครับตัดสั้นแบบนี้นะครับ ให้เหลือประมาณ 30 ถึง 40 เซนติเมตรแล้วถึงนำไปปลูกลงดิน นี่ครับหลังจากปลูกแล้วประมาณ 25-30 วันเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เหตุผลที่เราต้องตัดสั้นก็เนื่องมาจากว่าถ้าเราไม่ตัดสั้นนั้น ใบนะฮะเขาก็จะคายน้ำเวลาได้รับความร้อน หรือจากแสงอาทิตย์นะครับ ได้รับแสงแดดเขาจะคายน้ำออกมาทำให้ในขณะเดียวกัน กิ่งตอนผักหวานป่าที่เราตัดเป็นตุ้มตอนออกมานั้น รากเขายังไม่สามารถที่จะนำอาหารขึ้นมาเลี้ยงใบและลำต้นได้ทันตลอดเวลานะครับ เขาก็จะเริ่มเหี่ยวและตายจากข้างบนลงมานะครับ เป็นสาเหตุอันนี้เองนะครับ ที่พี่น้องต้องเข้าใจว่าถ้าเราไม่ตัดนั้นใบเขาจะคายน้ำแล้วก็ในขณะเดียวกันจะนำอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและใบไม่ทัน แต่ถ้าเราตัดแบบนี้นะฮะเวลาผ่านไป 20-25 วันเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะแตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาแทนที่ใบที่เราตัดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากการที่เราได้ทดลองแล้ว ตัดสั้นกับไม่ตัดนั้น อัตราการรอดเวลาเรานำกิ่งตอนผักหวานป่าไปปลูก การตัดสั้นจะอัตราการรอดสูงกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ